ค่ะซาว Socialcam นะคะ นี่เราจะถ่ายให้เห็นว่านะคะ ตึกเราอ่ะคอนโดเรามันอยู่ตรงไหน มันคือตึกสีส้มๆตรงนี้แหละนะคะ ที่คุณสามารถค่ะ เดินแค่ประมาณแบบ100 เมตรอ่ะ200 เมตรอ่ะข้างๆตึกฟ้า ก็ติดกันเลยติดกับตึกฟ้า ก็คือตึกเราตึกสูงๆอันนี้แหละ และตอนนี้ฝนอยู่ที่รถไฟฟ้า BTS นะคะ ก็เดินมาเสร็จแล้วก็นี่เลยค่ะ เห็นปะเอ้ยใกล้ปะที่สำคัญค่ะโอ้ตายแล้วนะคะ เดินขึ้นบันไดมาเมื่อยมาก อ่ะ นี่นะคะโลตัสโอเคปะ นะคะ ใกล้ๆตรงนี้เลยเนาะดังนั้นค่ะนะคะ หลายคนที่บอกว่าเป็นชีวิตคนเมืองนะคะ แล้วก็ต้องทำงานอยู่ในเมืองอะไรประมาณนี้เนาะก็มานะคะ ติดต่อเราได้นะคะ ตามคลิปเราเลยหรือว่าติดต่อทางเฟซอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าอยากจะเช่ากันบอกก่อนนะคะว่ามีเครื่องใช้ไฟฟ้าครบพร้อม ตู้เย็นไมโครเวฟหรือจะเป็นอะไรอะไมโครเวฟเครื่องซักผ้า เครื่องดูดควัน เครื่องทำน้ำอุ่นโอ้ยมีครบอะทีวีแอร์2ตัวนะคะ เป็น one bedroom นะคะ ที่บอกกัน 35 ตารางวา เอ้ย ตารางเมตรสินะคะ นอกจากนั้นมีอะไรอีกบ้าง ก็มี ชุดเครื่องนอนให้ครบพร้อมแล้วนะคะ แล้วก็แบ่งเป็นสัดส่วนเรียบร้อย ก็คือมีครัว มีระเบียงนะคะราวตากพวกราวตากผ้าแอร์ครบอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นสนใจนะคะ ก็ติดต่อเราได้เช่นเดียวกันนะคะ ห้องใหม่มากเพราะว่าฝนมานอนคืนเดียวแล้ววันนี้ก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ แต่ว่านี้ยังไม่ได้กลับเพราะว่าเดี๋ยวจะไปทำงานก่อนนะคะ โอเคปะดังนั้นนะคะก็ฝากด้วยละกันเนาะนะคะกับนี่เลยค่ะนะคะคอนโดนะคะ Diamond sukhumvit ของเรา ซึ่งคุณสามารถเดินมาขึ้นรถไฟฟ้าสถานีนี้เลยค่ะ สถานีนี้สถานีนี้ โอเคป่ะอ่อนนุชเห็นป่ะ เห็นป่ะไม่รู้ โอเคนะ บ๊ายบาย